บ่มีขยะว่ะ
มันน่าแปลกใจบ่
เออ
เจ้าไปลินบุญอยู่อยู่บ้านเขาเป็นอย่างไรอันนี้ยกตัวอย่างขึ้นมาให้ฟังเนี่ย
ตื่น ยามมื้อเช้ามานี่ต้องได้มากวาดแล้ว
แต่อยู่นี่ทุกคนคือบ่ถิ่ม มันน่าแปลกใจว่าคนไทยนี่ มันปลูกผูกผูกใต้สำนึกมาแต่ยังน้อยบ่หรืออะไร
ก็คือยังว่าแล้ว บ้านบนพัฒนาเด้
คนก็
คันคันที่แออัดก็เป็นแบบ เป็นเทศกาลบุญใหญ่
แล้ววัยรุ่นส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะไปใส่กันงานบุญบ้านเฮา นะ
ๆหน้าเวที
โอ้เนาะทางบ้านเขาเจ้านี่มันส่วนหลายเขาเจ้าจะมาซื้อของกินหลายกว่า
แม่ซื้อของกิน
ก็คือแบบ
เที่ยว
อาจจะเนื่องจากว่ามันบ่ได้มีคอนเสิร์ตเนื่องจากบ่ได้มีวงดนตรีหรือเปล่า
อาจจะแม่
อันนี้ก็ยังบ่แน่ใจเนาะเขาก็ยังย่างบ่ทั่วคือกันนะมีลูกลิเกพอบ่ก็คือ
ลิเกยุคเก่ายังมีน่ะ
เต้นยังไงวะ เต้น หรือว่าฟังเนี่ยเขาเจ้าบ่มักฟังบ่วะ สวัสดีครับสบายดีพี่น้องเอ้ยพบพ่อครับตอนนี้แปลก็สบายดีพี่น้องทางฝั่งไทยและก็ต่างประเทศเอ้าเมื่อนี้กลับมาพบพ่อครับ หนุ่มลาวคือเก่าพี่น้องพาเพิ่นมาเที่ยวงานวัดหลังจากมื้อนั้นวันที่หนึ่งเดี๋ยวมางานบุญงานวัดและงานนี้เนาะแต่ว่าก็ยังบ่ทันได้มาแบบรีวิวหรือว่าได้มาให้เบิ่งชัดๆมื้อนั้นยังบ่ทันเปิดนะเพิ่นเปิดตั้งแต่วันที่สี่ถึงวันที่สิบสอง
ถึงวันสิบสอง
แต่ว่ามื้อนี้วันที่จังเที่ยวมา มื้อนี้วันที่สิบเอ็ดเนาะ
สิบเอ็ด
อ่ะก่อนอื่นกะขอกล่าวคำว่าสบายดีบ่
สบายดีสบายดีข่อยกุ้งไว้รุ่นขายฝันคือเก่าเนาะ
โอ้โหบ่คุ้ง
สุดยอด
อันนี้งานเพิ่นเริ่มเลยนะนี่สิจบเลยนะ มื้อนี้เป็นมื้อวันที่อะไรก็วันที่สิบเอ็ดเนาะมื้อสิบสองจบมื้อ
แม่นแม่
แต่เขาบ่แน่ใจว่าเพิ่นจะขายต่อหรือเปล่านะ
ค่อยว่าน่าจะขายต่อ
ขายต่อเหรอบ่คุ้ง
เพราะว่ามันเป็น งานวัดที่ใหญ่ โอ้ยวัดใหญ่ระดับหนึ่งแล้ววะแต่ว่าแบบในเมืองไทยนี่ก็ว่าคันวัด เอ้ยซื้อนี่ไปนี่ต้องมีคนรู้หลายแล้วอะ
และงานบ้านเพิ่นนี่มันคือเป็นอย่างซี่วะ มันคือโบแบบมีไอ้ ร้านเบียร์ เห็นป่ะเจ้าเห็นป่ะ
ร้านนี้บ่
พัทยามากเลย
ร้านมันรับสิ่งจริง
นี่บอก บ่เห็นนะมันหนาแปลกนะหนาแปลกคือกันนะ
แม่
เนาะ แต่ว่าส่วนหลายจะเป็นของกินนะ
แม่
จะเน้นไปทางของกินเลยกว่า เออ
ของกินมีทุกประเภท
มีเจ้าหน้าที่ดูแลความปลอดภัยกันนะ
แม่
แต่ว่าคนยังไม่ค่อยหลายไปไหนเนาะ
โอ้บ่หลายบ่นี่
ฮะ
เพราะมันหลายดินี่
ไม่ได้
เออบางทีคนก็แหย่กัน
บุญบ้านเท่าหลายว่าสั่น
โอ้ยถ้าเป็นจังสี่ก็สิเป็นงานวัดธาตุโพนแม่นซั่นตัว
งานประจำปีอะบอกบุญเดือนสามอะบอก
สามบ้านเฮา ไง
เขาอย่างมาทางไหนก่อนวะบอกคือหลายได้วะ
ไปนี่ไปนี่
ไปทางนี้บอก
ไปนี่เลยตรงเลย
ไปนี่เลยตรงเลยบอก
ตรงเข้าไปเลย
อ๋อสะออนงานบ้านเพิ่นเนาะ เพิ่นมาบ่ได้มาเยื่องซื่อๆเนาะบอกถือเงินมาพร้อมนะ
ห้วย
เออ
บ่ถือเงินมาจะเสียยังซื้อเขา
เจ้าเบิ่งเนี่ยโอ้ สุดยอดจริงๆก็ของกินก็ บอกเลยเลยว่าสุดเนาะ ประเทศไทยเนาะบอก ดูนะทุกคน อันนี้คือประเทศไทยเมืองไทยนะทุกคนนะ
มีหน้าแล้วเนาะไอ้ต่างชาติเขาจังมักว่ะ
นั่นเขาบอกแปลกใจว่าเป็นยังต่างชาติเขาเจ้าคือมักมาเที่ยวเมืองไทยหรือว่าประเทศไทย โอ้แต่แนวอยู่แนวกิน
โอ้
งานบุญบ้านเขาเจ้าเนี่ยโป๊ะ
นี่ครบ
เลยมื้อนี้เป็นมื้อ เป็นมื้อสิบวันที่สิบเอ็ดเนาะ
แม่นสิบเอ็ดสิบเอ็ด
สองห้าหกแปดเนาะ
แม่นแม่น
แต่มื้ออื่นเป็นมื้อสุดท้ายแล้วนะ
มื้อสุดท้าย
ถ้าผู้ใดอยากมาก็มาเราเห็นคลิปนี้แล้วก็อยากมาก็มาได้
แม่นแม่น
จะบอกเลยเลยว่าคนหลายแฮงนะ
เอาก็เจ้าสิมาถืออยู่บ่บ่บอกวัดก็เจ้า
ฮะ
บ่บอกวัดก็เจ้าก็เจ้า
อันนี้นะ ผมคอยว่าเขาเจ้าต้องมาถือแน่เพราะว่ามันเป็นงานวัด ไร่ขิงเนาะ เอองานวัดไร่ขิงเดี๋ยวสงสัย
สงสัยว่างานวัด
วัดอะไรโอ้ย อันนี้คืองานวัดไร่ขิงนะ
งานวัดไร่ขิง
กาเริ่มตั้งแต่วันที่สี่เนาะ
อันนี้งาน
กาซาด
จำบ่ผิดเออแม่นงานกาซาด
กาซาดครบรอบหนึ่งร้อยสามปี นะบอกคู่
งานกาซาด
ครบร้อยหนึ่งครบรอบหนึ่งร้อยสามปี
ทุกๆออกพรรษาสิมี
แม่แม่
งานของเพิ่น
แล้วก็จะมีอีกรอบหนึ่งกับประมาณ
ปีใหม่
เออสงกรานต์
แม่น
เทศกาลสงกรานต์
เทศกาลสงกรานต์นี่งานใหญ่เลย
ใหญ่กว่านี้หลายแต่ว่าคอยว่ามันซ้ำกันแหละวะ
แต่ว่าคนหลาย
มันมันสีซ้ำกันอะไรคอยว่า
แม่น
สังเกตบางคนนะ
แม่นแม่นแม่น
โอ้ยคนเพราะมันแน่นแล้วบอกว่า ไปเบิ่งนะทุกคน
ไปคิดว่าคนสิบ่หลาย
สอนวะสอนเมืองไทยวะบอกว่า นี่นะ หาเงินแล้วก็มาให้ นี่แหละประเทศเขาจะเจริญเงินมันถูกวนเวียน
แม่นขนาดว่าแบบ มี ข่าวแบบอันนี้ก็ยังแบบ เออใจศรัทธาเลยว่ะ
ก็คือมันมันบุกเกี่ยวกับวัดไงบอกกุ้งบางคนก็เจ้าใจศรัทธาในเรื่องของวัด
แม่นค่อยว่า
วัด วัดนี่มันร้อยสามปีนะ
มันขึ้นอยู่กับคน
แม่นมันขึ้นกับจิตใจสำนึกมากกว่าไม่ค่อยว่านะ
แต่ว่าลูกศิษย์เพิ่นนี่ หลายอหลีเลยลูกศิษย์หลวงพ่อวัดไร่ขิงหลายอหลี
โอ้เป็นเจ้าอาวาสเนาะใหญ่ แต่ว่าทุกคนมันนักเพราะว่าวัดนี่มัน ยาวนานมาแล้วร้อยสามปีเท่าไหร่ที่ล่ะมันมานานซ้ำๆไหนล่ะ และทุกคนเขาเจ้าบ่ได้มองแบบนั้นไงบอกมองเรื่องเกี่ยวกับคำว่า
ความศรัทธา
แม่นความศรัทธา
ความศักดิ์สิทธิ์
อีกอย่างมันเป็นความศักดิ์สิทธิ์ของวัด
แม่
ด้วยนะ
ศักดิ์สิทธิ์เลยกันนี้คือกันเด้ที่เพิ่นเฮ็ดให้ ที่เพิ่นเฮ็ดให้เห็นว่าคนบ่ดีนี่
ออกไป
ออกไปคนที่ใส่ผ้าเหลืองนี่ออกไปจากวัดที่ เป็นวัดที่แบบ วัดที่โด่งดังวัดที่ใหญ่
คอยว่าโด่งดังระดับประเทศนะคนเลยคิง
แม่นโว้ย ดาราก็ยังมา เออ
มึงเนี่ยหมู่คนมาหลายเลยบอกโอ้ย ตาสะออนเนาะ
โอ้
อันนี้วัดเมืองไทยนะนี่วัดประเทศไทยว่าที่จะ
แต่ค่อยว่ารู้สึกว่าฮ้อนๆนะได้เย็น
<laughs> คนมันหลายเกินไงวะพวก
หลายอะไรเลยว่ะ
โอ้เบิ่งของกินเขาเจ้าเนี่ยมื้อนี้เขาจะบ่ได้ซื้ออย่างนั้นทุกคนก็คือจะแบบพาทุกคนในย่างเลาะเบิ่งซะก่อน
ยางส้มเบิ่งซะก่อน
ส้มมันบรรยากาศว่ะ
ว่าถ้าผู้ใดอยากมาก็มานะงานวัดไร่ขิงนานๆที่มีครั้งนะทุกวันนี้นะ
อืม
เพิ่นบ่ได้เฮ็ดคือแต่ สมัย สมัยนั่นไหน
เออมันก็
สมัยก่อน
มันก็ตามยุคตามสมัยอะไรบอกว่า
แม่นแม่น
มันมียุคตามสมัยเบิ่งของกินเพิ่นนี่นะของกินหลายแห่งนี่เบิ่ง
ก็คือ สมัยทิดแย้มนี่ห่วยมีทุกแบบมาแล้วสมัยทิดแย้ม
อ่า
มี มีมีทุกเทศกาลเขาว่ะ
อ่า
ข้อยก็เลยว่าเออบาดนี้พอมาใน สัมผัสตัวจริงเออ โอ้ร้านนี้จนเบิดว่ะ
เบิ่งให้เจ้า
ความขายดีร้านนี้จนเบิดน่ะ
คนมันเขาเจ้าหมักเขาเจ้ามาซื้อกินโอ้ราคากะเจ้าเบิ่งราคาเขาเจ้าชัดเจนบ่
ราคาชัดเจนราคาชัดเจน
ชัดเจนเนาะตั้งแต่เขาย่างมาเนาะ
แม่นแม่น
ราคาค่อนข้างที่จะชัดเจนโอ้แต่ละละ
ต้องรอเด้ สั่งแล้วต้องรอเด้มันเบิดเนาะ
อ๋อเบิ่งเนี่ย ราคาค่อนข้างที่จะชัดเจนเนาะ
ยอด
เมืองไทย งานวัด
แต่ถ้า
แต่ว่าเคยแปลกใจแต่ว่ามันบ่มีร้านเหล้าร้านเบียร์เนี่ยความหมายก็คือเขาเจ้ามาซื้อกินอย่างเดียวเลย เออ
หรือว่ามัน
น่าแปลกใจเหมือนกันนะหรือว่าเจ้าเห็นบ่
หรือว่ามันเป็นมันเป็นงานกาชาดแบบนี้เพิ่นบ่ให้ขายอาจจะเป็นไปได้บ่ว่า
ราคาอาจจะเป็นไปได้หรือว่า เอฟ ซี ฮู้ก็คอมเมนต์มาบอกเขาได้เนาะ
แม่นแม่นแม่น
แต่ว่าฉันอยากเห็นเขาเจ้ามากับมาซื้อกับข้าวกับน้ำ
แม่นแม่นซื้อเขามามาเที่ยว
มาซื้อของกินเนาะ โอ้ร้านนี่ กวนกันจังซี่นะ อ่าแม่ค้าก็งามอะไรวะแม่ค้าเคยงามแต่ละบ่
<laughs> อืม
เย้ เบิ่งนะขออนุญาตถ่ายแล้วกันนะ ดูไป เออ แม่ค้าก็
จันโอแม่นพลังเว้ย
แม่ค้าก็งามเนาะ
เออ
โอ้โหสุดยอดจริงๆว่ะ ดูนะทุกคน เมื่อนี้กับเฮากะบ่ได้อาจจะบ่ได้แพนกล้องไป ให้เห็นทั้งเบิดนะทุกคนเพราะว่า
แม่นแม่นแม่น
อาจจะอันนี้เขาเจ้าพบนะให้แบบยังเออสิทธิเนาะ
สิทธิส่วนบุคคล
นั่นเดี๋ยวเขาเจ้าสิหาว่าเฮาเว้ยเหยียบหมาเลย
แบบ โอ้ยเหยียบมานี่เสียตัวละแสนนี่ได้นอกประวัติเลย
เดี๋ยวเขาจะหาว่า เดี๋ยวเขาจะหาว่าเฮาเว้ยบ่ให้เกียรตินะนะไปพูดบอก ไปพูดบอกไปไป
เออไปผม พอไปทางนี้มันเสียงเพลง
พาทุกคนไปเบิ่ง บอกเลยว่ะ สุดยอดจริงๆว่ะ
ยอด นี่แหละเนาะเมืองไทย ขนาดร้านค้าร้านขายติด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 กันปานนี่ก็ยังได้ขายเลยเลยมันจะเกินไปเลยประวัติ
คิดเอา หลายบ่หลายก็เบิ่งเอามาคน มากันแบบนี้แน่นๆ
อือ
ขายฝั่งนั่นฝั่งนี้
พารอทุกซอกทุกมุมเลยบ่โอ้สิบ่เฮิงบ่
เอาประมาณ เอาประมาณนึงอะแหละถ่ายเท่าที่เขาถ่ายได้แหละเนาะ
ถ้าว่าสิไปเลาะ
เขากับบ่อยาก
ถ้าว่าบ่ถ้าว่าสิไปเลาะทั่ววัดดิห่วยเพราะว่าชั่วโมงหนึงนี่จักสิ จักสิพอหรือบ่ได้นี่
อันนี้คอยยกตัวอย่างให้มาแน่ว่าจากที่เจ้าเคยไปเที่ยวงานบุญอยู่บ้านเฮานี่ มันเป็นแบบนี้บ่บอกกุ้งฮะ อันนี้ยกตัวอย่างมาให้เบิ่งดู ที่เจ้าเคยสมัยตอนอยู่บ้านดินเที่ยว
บ่บ่บ่
สมัยก่อน
สิเป็นแบบ
ไว้ อะ
สิเป็นแบบง่ายๆเลยถ้าเป็นงานบุญวัดบ้าน
อ๋อ
ฝั่งสปปเนาะ
อ่า
สิเป็นแบบเรียบง่าย สะดวกสบายแบบ เพิ่นสิเฮ็ดแบบ จักข้อยสิว่าแนวใดว่ามัน คันคันสิแออัดก็เป็นแบบ เป็นเทศกาลบุญใหญ่ๆ
แล้ววัยรุ่นส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะไปใส่กันงานบุญบ้านเฮา
ห้วย
นะ
หน้าเวที
โอ
เออ้
เนาะคือที่บ่ได้มาอย่างแออัดแบบนี้เนาะ
โอ้ย บ่ได้แต่มาย่างซื้อกินแล้วก็ไปฟ้าวแล้วย้านบ่ทัน
ข่อยบ่ บ่มาดอกข่อยว่าบ่มาดอกว่า
ขนาด
แล้วโลด
ขนาดสิมาซื้อแนวกินยังใส่ผู้อื่นมาซื้ออ่ะ
ยากยากสิได้มาแบบนี้
โอ้ย
แต่เดี๋ยวมาให้เบิ่งมาเอ้ย มันมีความแตกต่างเหมือนกันอยู่นะเพราะว่า
แม่ อ่า
ทางบ้านเขาเจ้านี่มันส่วนหลายเขาเจ้าจะมาซื้อของกินหลายกว่า
แม่นแม่นซื้อของกินมาเที่ยว
ก็คือแบบ อาจจะเนื่องจากว่ามันบ่ได้มีคอนเสิร์ตเนื่องจากบ่ได้มีวงดนตรีหรือเปล่า
อาจจะแม่นอาจจะแม่น
อันนี้ก็ยังบ่แน่ใจเนาะเขาก็ยังย่างบ่ทั่วคือกันนะทุกคนจะว่าเอาเห็นความแตกต่างเนาะ
แม่นแม่นแม่น
ถ้าผู้ใดฮู้แบบใดก็สามารถคอมเมนต์มาบอกเขาเนี่ย
แม่นแม่น
อ่ะ ได้อยู่ เดี๋ยวจะพาทุกคนย่างไปพูดนะให้ทุกคนเบิ่งนะหลายบ่หลายก็ให้เบิ่ง อันนี้คือคนนะว่าคงตะสอนบ่ เออ
งาน งานใหญ่เนาะอ๋อออกพรรษาพอดีเนาะแบบออกพรรษา
ออกพรรษาพอดี
แม่นบัดคนมันก็ต้องต้องมาเด้
แม่น
แล้วก็เป็นงานใหญ่อีกต่างหาก พอเป็นงานใหญ่ปุ๊บ บ่ได้แม่นมีคนแต่ในเขต จังหวัดนครปฐมไหน
อืมทุกมุมโลก
ทั่วมุมโลกต่างชาติก็ยังมี
ของ ทั่วประเทศบอกกันนะทั่วมุมโลกเนี่ยมันสิเวอร์ไป
แม่นแม่นแม่นเออเดี๋ยวมันสิเวอร์ไปอีก
ทั่วประเทศไทยเรากันนะ
ทั่วประเทศไทย
ว่าความหลายมันสลายส่ำไหน
แม่
นะโอ้โห
มีลิเกมีลิเก
เฮ้ยมีโลลิเกพอมาผมก็
ลิเกยุคเก่ายังมีเนี่ย
เต้นยังไงวะ เต้นยังไงวะ เสียเงินค่าเข่าวะยักษ์บ่กู
ก็น่าจะเสียว่ะ
ฮะ อ่าทุกคนไปไปไปย่างเมืองลิเกจังหน่อยดู โอ้เจ้านิ่นไม่ได้เกบ่วะ โอ้ชาวบ้านแถวนี้ลิเกแบบนี้นี่
ว่าต้องมีเต้ยแน่ละเนาะ
นั่งเต็มเลยผู้เฒ่านั่งเต็มเลยดิ
โอ้นั่งเต็มแล้ว
หรือว่าฟังนี่เขาเจ้าบ่บ่บอลบ่ปันไดบ่วะ
จังหวะ นี่เนาะ
หรือว่าฟังนี่เขาเจ้าบ่มักฟังบ่วะอาจจะเป็นไปได้หรือเปล่า
ค่อยว่ามัน มันเป็นบางเถื่อมั้งค่อยว่า
บางครั้งบางคราวเนาะ
แม่นบางครั้งถ้าเป็นงานแบบ งานช่วงเทศกาลปีใหม่เออปีใหม่สงกรานต์นี่ อาจจะมีข้อยคิดว่าเด้ แต่ว่าคืองานนี้มันเป็นงานแบบงานออกพรรษา เพิ่นก็ จัดใส่เป็นงานกาชาดงานออกพรรษาเพิ่นก็อาจสิบ่ให้มีเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ทุกชนิดอาจจะเป็นไปได้ข้อยคิดว่า
โอ้อาจจะมีไปได้เนาะ
แม่น
เอ้าพูดง่ายๆก็คือถ้าผู้ใดฮู้เนาะ เอฟ ซี เนาะคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้เนาะเว้ย
แม่นแม่นแม่น ว่าเป็นหยังงานวัดประเทศไทยนี่
เออ
คือบ่มีเครื่องดื่มแอลกอฮอล์
นี่มันน่าแปลกใจตัวนี้
และก็คือบ่มีวงดนตรี
นี่ คอยแปลกใจตัวนี้แหละคอยบ่แปลกใจเรื่องอื่นดอก
ข้อยก็เลย เออว่ะมาเที่ยวงานวัดเพิ่นนี่
เออ
มีแต่ซื้อแต่แนวอยู่
คือมาว่ามุมนี่เนี่ยคนหลายมาไหนมาไหน แล้วเบิ่งดิล่ะ สอนบ่ โอ
เฮ็ด้แบบตกแต่งเนาะ
ย บอกว่าที่สุดของที่สุดนะ ของกินครบเนาะ
แนวกิน
อันนี้
ราคามีชัดเจนเด้
แม่นบ่งบอก
เบิ่งดีๆเด้
นี่แหละประเทศไทยเนาะ เป็นประเทศที่พัฒนาอย่างต่อเนื่องจริงๆ
โอ้
นะ
ความพัฒนาของเพิ่นนี่
บอกเลยว่าแค่ความเจริญอย่างเดียวบ่พอ
โอ้
ยังพัฒนาเจ้าสังเกตบ้างนะบุญบ้านเขาเจ้านี่มีขี้เหงื่อบ่เฮ้ยบอก
เออ
สังเกตบ่
บ่มีขยะว่ะ
มันน่าแปลกใจบ่
บ่มีขี้เหงื่อเออ
เจ้าบรินบุญอยู่อยู่บ้านเขาเป็นอย่างไรอันนี้ยกตัวอย่างขึ้นมาให้ฟังเนี่ย
ว้าย ตื่นยามมื้อเช้ามานี่ต้องได้มากวาดแล้ว
แต่อยู่นี่ทุกคนคือบ่ถิ่ม มันน่าแปลกใจว่าคนไทยนี่
ก็
มันปลูกผูกผูกใต้สำนึกมาแต่ยังน้อยบ่หรืออะไร
คือจังว่าแหละ
ฮะ
ก็คือจังว่าแล้ว บ้านเพิ่นพัฒนาเด้
คนก็พัฒนาตามบ่บอกกุ้ง
แม่นคนก็พัฒนาตามนี่
เปิดสิเออ
นี่แหละ หัวคิดที่พัฒนา
เปิดบ่แปลกใจเลยเนาะ
เขาบ่ได้หัว เขาบ่ได้หัวคิดดักดานเป็นเต่าหดหัวอยู่ในกระดองเนาะ
โอ้ยพวกที่แบบอยู่ในถ้ำมาบ่
โอ้ย
บ่คือเลยเนาะแบบนั้น เนี่ยคนพัฒนามันต้องอย่างนี้ต้องรับฟังคนอื่น
แม่น
และ
แม่นสิ เอาตั้งแต่
เออ
อย่างเช่นบางประเทศเนี่ยเอาตั้งแต่เสื้อสายเจ้าของนี่เป็นเจ้าเป็นนาย
โอ้เออ
อันนั้นบ้าไปแล้วเฮียนบ่เป็นก็ยังจะเอาเป็นเจ้าเป็นนายโอ้
<laughs> นี่มันน่าแปลกใจ
อ้าว
นี่สิ่งที่เขาเห็นเนี่ย
อยู่ ประเทศนี่เพิ่นเอาคนเก่งไหนเป็นผู้บริหาร
เออ บ่แปลกใจเลยเนาะ
อ้าว
ว่าเบิ่งเนี่ยเหลื่อมมามาก เมื่อในงานบุญส่งเฮือบ่หันเป็นได พอเห็นถ่ายมากก็จะบอกขี้เหงื่อเต็มเลย มันมีอย่างแนวนั้น
มาปักเซ่บ่
อันนี้เขาบอกได้ว่าบูลลี่ประเทศตัวเองนะบ่คุ้งเขาบอกแนวนี้รัก
แต่อยากให้ ไว้พัฒนาตนเองอ่ะคันไปถิ่มนั่นน่ะฮะ
ประเทศบ่เกี่ยว
แม่น
มันเกี่ยวกับคน
มันเกี่ยวกับคนน่ะ
บ่ให้คน
คนมันมักง่ายอ่ะ
คนพัฒนาตัวเองเขาเองนี่บ่
แม่น
ก็จะไปพูดคุยกับ ก็จะไปบอกคนอื่นเนี่ยพัฒนาตัวเองก่อน
แม่นแม่น
แต่สิ่งที่คอยเห็นเมืองไทยประเทศไทยเนี่ยงานบุญเพิ่นเนี่ยเอาให้เห็นชัดๆเลยเนี่ย นะบอกให้เห็นจะชัดกันนะ
แม่นเอียก่อย
เนี่ย
งานงานบุญทรงเรือผ่านไป
เว้ยขี้เหนียวถั่วมัวบุแล้วอันนี้บริบูรีประเทศตัวเองประเทศมันบ่เกี่ยวแต่มันเกี่ยวกับคนที่ไปใช้บริการ
แม่น แม่น
คนที่ไปลิ้นไปเที่ยว
มักง่าย
มันควร ถิ่มบ่ เจ้าของกินแต่ที่สิเก็บ ถือเอาเป็นดีบ่เนี่ยสังเกตว่าเขาเจ้าถือหอยกำ
คืออะไร กินแล้วต้องไปถิ่มขยะได้นี่
นั่นแหละ
ถ้าไปถิ่มมั่วซั่วนี่โดนนะ
นี่ไง
อยู่ไทยนี่เพิ่นมี
บอกกุ้ง
เพิ่นมีแบบ มีจิตใต้สำนึกแต่ก็แบบ
นี่นี่แหละสิ่งที่สำคัญนะ จิตใต้สำนึก
จิตใต้สำนึกเนาะ
เออของเพิ่นดูทุกคนนี่หิวไปเนี่ย
เออ
เออ คอยบ่แปลกใจแล้วว่าประเทศไทยเป็นหยังคือเจริญคักแท้
อ้าว
ก็ย้อนเนี่ยผูกจิตสำนึกก่อน
จิตสำนึกว่า
ก็คือ ซ้ำซ้อนกันซะก่อน
แม่ว่า
ซ้ำซ้อนตั้งแต่เยาว์วัยตั้งแต่เด็กน้อย
ค่อยว่ามันชัดเจนจังสี่ได้ค่อยว่า
นี่แหละมีความชัดเจน
ชัดเจนแบบว่าเขามาปุ๊บ มันสิมีถังขยะ ค่อยคิดว่า
ก็อาจจะเป็นไปได้
และก็เพิ่นสิประกาศว่าห้ามทิ้งขยะมั่วซั่ว
ถ้าคนมันสิถิ่มได้สะ
ห่วย
เออ มันก็บ่เกี่ยวดอกบอกกุ้งคอยว่ามันจิตใต้สำนึกมากกว่า
แม่นแม่นแม่น
จิตใต้สำนึก
จิตใต้สำนึกของมนุษย์เฮา
ของคนเฮานี่แหละ
แม่น
ของประเทศนั้นๆว่าเขาเจ้าผูกฝังกันมา
แม่น
ผูกฝังกันมาแต่เฮิงประใด
แม่
อันนี้คือสิ่งสำคัญนะ เออแต่สิ่งที่เราเห็นนี่หลายๆคนก็คงเห็นเฮาย่างไปเกือบทั่วเลยนะ
โอ้ตอนนี้ค่อยเมื่อย
เกือบทั่วเลยนะ
ค่อยเมื่อยอะไรอย่างเนี้ย คนบ่แม่นน้อยๆเลยคนหลาย
แต่สิ่งที่เราเห็นก็คือหนึ่งของกินหลายสองความสะอาดสะอ้านในพื้นที่ที่คนหลายๆแบบนี้
แม่น แม่น แม่น
โอ้ยคนจักสิเป็นจักหมื่นอยู่นี่เป็นหมื่นกว่าพอเลยค่อยว่านะ
อยากว่ามื้อหนึ่งมื้อหนึ่งในบ่ต่ำกว่า สองสาม หมื่นผู้ใด
แต่สิ่งที่สำคัญพื้นมันสะอาดมันบ่มีคนมาดูแลเก็บให้แต่มันยังสะอาดอันนี้คือสิ่งที่สำคัญสิ่งที่เราเห็นกับตาตอนนี้เลย
แม่ ก็ยังนั่นแหละมันอยู่ที่จิตใต้สำนึกของคนเฮา
ใต้สำนึก ของคน
แม่น
ว้าว
ว่า ต้องมาเที่ยวบ้านเพิ่นอย่าไปเฮ็ด ข้าวของโลก
แล้วก็คนไทยเพิ่นกับโบทิมนะ เนี่ยสำคัญคือคนไทยเนี่ยเป็นแบบอย่างให้
แม่นแม่น แม่นแม่นเป็นแบบอย่างในบ้านเพิ่น
และคนลาวเขามาเฮ็ดเวียกอยู่พี่กับหลายคนก็
แม่นก็ต้อง
เอาเป็นแบบอย่างคือกันนะ
แม่น
เออ แต่ว่ามันก็ อันนี้เขาแค่ยกตัวอย่างไว้เบิ่งซื่อดอกกับบ่ได้มีหยังดอกทุกคนก็คือเขาบ่ได้ว่าไปบูลลี่ประเทศตัวเองดอกบ่แม่นว่าประเทศเขาบ่ดีมันดีเบิดทุกอย่างดีเบิด
แม่นแม่นแม่น มันดีเบิดทุกอย่าง
แต่ว่า
แต่มันอยู่ที่
ทำตามบ่
มันอยู่ที่คน
คนนี่ คนนี่ประชาชนนี่ทำตามบ่
แม่นแม่น
อาจจะมีอาจจะมีบ่อนถิ่มขยะแต่เจ้าความมักง่ายจิตใต้สำนึกมันบ่มีถิ่มเซลสาก
แม่
แต่ว่าบุญประเทศไทยบุญเมืองไทย ของอยู่ของกินเยอะแยะมากมายเหล้าเบียร์บ่มีขาย
บ่มี
พื้นที่ การใส่ร่วมกันเนี่ยการใส่ร่วมกันเนี่ยสะอาดสะอาด โอ้ไผไปมาไผมาไผไปกะ
กับ นี่แหละข้อยว่า ตรงที่คนเป็นหยังจะอยากมางานวัด
อยากมาเมืองไทย
และงาน เออ ก็คือมันแบบ ไปก็บ่สกปรกนี่
สะอาดสะอาด
สะอาดสะอาด ไปสกปรกเขาก็บ่อยากไปเนาะ
ชาวต่างชาติมาเห็นก็จน very good very good นะ
โอ้ย
เออ
ธรรมดา
you from เอ้ยังอะ Thailand Thailand เลยเนาะ
Love
love I love you Thailand เลยเนาะเออรักเมืองไทยยอดแนวนี่แหละสะอาดสะอาดนะเออเมืองไทยสุดยอดจริงๆนะ
อันนี้เป็นเป็นเป็นตัววัดเด้อ วัดเอาไปเบิ่ง ไปเบิ่งอันนี้ไป ค่อยมากเขากัน อยากเห็นตัวนี้อยู่ว่ะ อยากเห็นชีวิตของ ชนบท
อ๋อ มันเป็นการออกแบบสำรองบอกว่า เป็นจำลองออกมาบอก
แม่นี่
นี่บอก
เออ มีเพิ่นปลูกฝังให้ คนไทยว่าก่อนสิมาเป็นคุมื้อนี้ว่า
ผ่านจุดนี้มา
ผ่านจุดจุดนี้มาก่อน จุดที่คนเคยทุกข์เคยยากมาก่อนกว่าสิมามี
เออ
เพิ่นก็เลยออกความคิดนี่ออกมาว่า ให้ลูกหลานได้เห็น ยุคสู่ยุคไปเรื่อยๆว่า กว่าสิมาเป็นประเทศที่เจริญเนี่ย มันต้องได้กัดก้อนเกลือมาก่อน
โอ้ อันนี้คือให้เราเห็นเนาะ
แม่น
เราเห็นว่าสมัยก่อนมันจะเป็นอย่างนี้นะ
แม่นแม่น
การทำนาเป็นอย่างนี้นะ
แม่นว่ามัน
การเป็นอยู่เป็นอย่างนี้นะ
แม่น
แต่ปัจจุบันนี่ ภาพบรรยากาศแบบนี้อาจจะบ่ได้เห็นแล้ว
อาจ อาจจะหายากแล้ว
แต่ว่าบ้านเฮาก็ยังมีอยู่ยังเห็นเห็นหลายนะเขตบ้านนอกครับบ้านเฮือนคอยกันดำคือกัน
บ้านเฮายังมีบ้านเฮายังมี แม่น แม่น แม่นแม่นยังดำเลย
บ้านคอยก็ดำคือกันเออ
นี่
อันนี้ก็เป็นภาพสำรองเนาะภาพจำลองขึ้นมานี่
อันนี้โรคเกลือบ่นี่
เกลือเกลือเกลือ
โอ
นี่การทำเกลือสมัยก่อน
้
การทำเกลือสมัยก่อนแต่ว่าของเจ้าของเขาเจ้าเนี่ยจะทันสมัยกว่า
แม่นแม่น
นะ แต่ว่าอันนี้บ่ได้เปรียบเทียบนะแค่ยกตัวอย่างขึ้นมาบ้านเขาเนี่ยจะต้ม ต้มอะไรมันไหลหยดหยดลงมาเด้
ต้ม
เป็นการต้มนะ แต่ว่าอยู่พี่ก็อาจจะต้มเหมือนกันแล้วว่าบ่แน่ใจแต่ว่านี่จะเป็นคลังเก็บเกลือแต่ของเขาจะใส่กระทอ
แม่นแม่นแม่น
เป็นกระทอ
สารสาร
ก็คือ แม่น
สารไม้ไผ่เนาะ
แม่ก็คือต้มแล้วก็คือเอาใส่กระทอไว้
อ๋อ
อันนี้คือของเขานะเพราะว่าคอยเคยเห็ดบอก คอยเคยไปเห็ดเกลือกัน ก็คือจะไปกวาดนี่แหละตามทุ่งตามไอ้ทุ่งที่มันออกมีเกลือนี่แหละ
แม่นแม่น
ไปกวาดมารวมกันแล้วก็คนไปไปต้มมันจะมีเป็นโรงต้มก็คืออยู่ในจุดนั่นแหละจะมีเตาต้ม แล้วไอ้มันหยดลงมาหยดหยดเป็นน้ำแม่น
คล้ายๆกับต้มเหล้านี่โอ้
แต่มันจะหยดลงมาแล้วมันจะเป็นน้ำเกลือเป็นเกลือสะอาดแล้วก็เอาใส่กระท้อกระท้อกระท้อไว้ นี่พอคอยก็เห็ดคอยก็เห็ดอยู่
ข่อยบ่เคยเฮ็ดแต่ข่อยรู้อยู่ว่า ไอ้บ่อเกลือบ้านเฮามันหลายอะนะแต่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 บ่รู้ว่าวิธีการวิธีกรรมของเพิ่นเพิ่นเฮ็ดแบบใด
หลายหลาย หลายหลาย คล้ายๆกันเลยก็กวาดกวาดมาต้อมต้อมกันคือกัน ต้อมต้อมแล้วก็เออ
ว่าง่ายๆนี่เป็นดินนี่บ่
เป็นดินขาวๆนี่แหละแบบของพระเจ้านี่ก็คือเป็นเกลือที่ว่ามันเป็นจุดเค็ม แต่ว่าตอนนั้นมันยังบ่ทันสะอาดสะอาด
อ๋อแล้วก็กวดกวดมาแล้วก็มามาขัดกรอง
ก็คือเอามามาคัดกรอง ก็คือเอามาต้มมันจะมีหม้อต้มใหญ่เลยต้มมันก็จะไหลออกมาคือเหล้าไหลไหลแล้วแต่มันจะหยดออกมาจะเพราะมันกล้ามมันก็จะเป็นสีขาวเป็นเกลือ แต่ว่ามันจะเค็มบ้านเฮาลองว่าเค็มสุดยอดจะบ่มีการปรุงแต่งใดๆทั้งสิ้น
เกลือ เกลือไอโอดีนเนาะบ้านเฮาฟังแต่ชื่อนี่แหละ
แม่นเป็นคำ พูดง่ายเป็นธรรมชาติ
แม่น
นะ แต่ว่าจุดที่เขาบ่ฮู้วิธีการเฮ็ดเขาเจ้านะว่าเขาเจ้าเขาเฮ็ดแบบใดแบบใดแต่สำหรับโตข่อยแล้วบ้านข่อยเขาเจ้าเฮ็ดแบบนี้นะ
แม่นแม่น แม่น
อันนี้ยกตัวอย่างให้เบิ่งในสมัยก่อนพอข่อยก็เป็นคนหนึ่งที่ว่าไปลุยมาก่อนเหมือนกันกับการเฮ็ดเกลือเอ้าคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายดอกกะหลายๆคนก็คงจะได้เห็นเรื่องราวหลายๆเรื่องราว
แม่นแม่น แม่นแม่น
หลายๆมากมายที่เฮาเว้ากันมา
หลายๆมากมายแล้วก็แบบ มีทั้งทันสมัยแล้วก็ย้อนยุค
แม่น
มาให้เบิ่งว่าเฮ้ย แต่ก่อนแต่กี้เพิ่นก็บ่ได้มีได้บ่ได้ร่ำบ่ได้รวยคือกันนะแต่ว่าเพิ่นก็พัฒนาเพื่อสิให้มัน
การพัฒนา
เพื่อสิให้ประเทศของเพิ่นนี่ ให้เป็นที่เลื่องลือและเป็นที่คนรู้จักมากมายยิ่งขึ้น
แต่ว่าก่อนสิพัฒนาต้องเฮ็ดหยังก่อนบ่
โอ้ย
ต้องเริ่มจากใดก่อน
ต้องพัฒนาความคิดคนก่อนแล้วเนาะ
เริ่มจากคนก่อนเนาะ
โอ้ยสิมาเอาหัวคิดสมัยโบราณนี่โว้ยเอาไปตัดคอก็แนวนะฮะ เออ
เออ
อันประเทศที่ยังไง หัวคิดดักดานนั่นพูด เอาไปตัดคอเบิดพวกนั่นน่ะ เออ
ต้องเริ่มจากจุดนี้ก่อน
แต่ก็ดีเลย ดีเลยประเทศลาวประเทศไทยนี่ คือเพิ่นบ่ บ่มักเค็ม
โอ้บ่มักไปเค็มของไผคือเป็นเอกลักษณ์ของตัวเอง
แม่นบ่มักเค็มบ่เป็นเอกลักษณ์ของตัวเอง
เออมันก็ดีอีกอย่าง
แต่คือบางประเทศนี่โอ้โคตร เอหลีว่ะ อย่าสู่เฮ็ดตัวเอา ต้องเป็นเอกลักษณ์เจ้าของเองดีกว่าอย่าสู่ไปมักเข้มของบริษัทอื่น
ของคนอื่นเขา
ของคนอื่นเขา มันน่าอายเด้
โอเค
เออ
เอาคลิปนี้ก็ขอประมาณนี้เลยเนาะ
แม่นแม่นขอจบ
คร่าวๆคร่าวๆคร่าวๆแค่ให้มาเบิ่งว่างานวัดหรือว่างานบุญมาเพิ่นเป็นจังซี่
ข่าวๆว่า งานวัด มื้อนี้เป็นมื้ออีกมื้อมื้ออื่นมื้อสุดท้ายเด้อพี่น้อง
มื้อนี้วันที่สิบเอ็ด
แม่นแม่นแม่น
เหลืออีกมื้อหนึ่งวันที่สิบสอง
แม่นแม่นแม่น
ก็คือเริ่มตั้งแต่วันที่สิบสี่ตุลา
แม่น
สองห้าหกแปด
แม่น
ก็คือจะจบวันที่สิบสองตุลาสองห้าหกแปด
แม่นมื้ออื่นเป็นมื้อสุดท้าย
แต่ว่าโค้ง แต่ว่าโค้งขายเนี่ยเขาบ่แน่ใจลองไปเซิร์ชเบิ่งเองว่าเพิ่นจะขายต่อหรือเปล่า
แม่นแม่นเพราะว่าเพราะว่าร้านค้าร้านขายแต่ละร้านนี่คือมีแต่ร้านดังๆทั้งนั้น
อันนี้ก็ แม่นแม่นแม่น
ที่มานี่
ก็อาจจะอันนี้เขาเขาบอกเขาชี้แจงเนาะก็ลองไปแบบ
แม่นแม่นแม่นกะ ลองมาเบิ่ง
เออ
ถ้าผู้ใดอยากเสี่ยงดวง เสี่ยงดวงกันหลังจากวันที่สิบสองไว้แล้วก็ลองมาเบิ่ง
ลองมาเบิ่งว่ามันยังมีห่รือบ่นะแต่ว่าเขาให้และความละเอียดประมาณนี้
แม นแม่นแม่น แต่ก็ค่อยว่าน่าจะมาอยู่ว่ะ เพราะว่าวันที่สิบสองนี่ เออวันที่สิบสามนี่เป็นวันหยุดดิ
แม่วันที่สามเป็นวันหยุดของไอ้
เออ เป็นวันของไอ้รัชกาลที่เก้า
ไอ้ ไอ้นี่สวรรคต
แม่สวรรคตรัชกาลที่เก้า
ของรัชกาลที่เก้านะ เอาทุกคนคลิปนี้กับประมาณนี้แหละเนาะประคมเนาะ
แม่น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 
การหลายๆคนก็คงเห็นแล้วแหละทุกสิ่งทุกอย่างเขาชี้แจงมาแล้ว
แม่น
ก็คือเขาบ่ได้ไปเปรียบเทียบนะบ่ว่าจะเปรียบเทียบประเทศใดก็ตามหรือว่าประเทศเขาเองก็ตามเพราะว่าเขาเว้าตามความเป็นจริงแล้วก็
แม่นแม่น
ยกตัวอย่างให้ไม่เห็นซื่อ
แม่นแม่น
แล้วก็ <coughs> คลิปนี้ก็ขอจบไปเท่านี้แล้วกันนะ
แม่นแม่นแม่น
ก็ขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดีสวัสดีครับประคมครับผม
สบายดีสบายดี